สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง DIY by KriangHuad จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันโช้คเปลี่ยนซีลโช้คของ ฮอนด้าคลิก หนึ่งร้อยสิบ ตัวเก่าครับ พอดีมันมีอาการรั่วซึมมาเป็นเวลานานแล้ว ก็ได้มีโอกาสเปลี่ยนครับ เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนซีล เดี๋ยวรายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ
โอเคครับ หลังจากเราทำความสะอาดโช้คเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็มันสกปรกจนสีร่อนไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้คีมล็อกหนีบคอโช้คครับ หนีบได้เฉพาะแค่ช่วงนี้นะ เพราะว่าถ้าหนีบช่วงข้างล่างเลย มันจะไปโดนซีลโช้ค มันจะกันน้ำมันไม่อยู่ เพราะว่าแกนโช้คจะเป็นรอย ไม่ต้องแน่นมากครับ วิธีถอด นี่ก็ใช้หกเหลี่ยมแล้วเนาะ ประแจ L ก็สอดเข้าไปเลย ก็จะได้ลักษณะนี้ เราก็บีบ โอเค นี่ <coughs> ถ้าบีบลงแล้วมันก็จะลักษณะนี้ บีบลงเพื่อที่จะถอดกิ๊บล็อกออกมือนึงก็บีบ ใช้ไขควงวัดไฟเนี่ยนะครับ หรือเหล็กแหลมๆก็ได้ใช้เหล็กแหลมๆเนาะ สอดแล้วก็งัด ทำวิธีนี้ไม่ต้องกลัวสปริงไอ้กิ๊บล็อกตรงนี้ดีดนะ เพราะมันจะคล้องกับหกเหลี่ยมเราพอดี มันจะคล้องพอดี นี่เราก็ถอดออกมาได้เลย แล้วก็ค่อยๆปล่อย โอเค แล้วก็เท่านี้ก็หลุดละ กดเข้าไปเลย อุ๊นี่เด้งออกมาแล้ว ตัวเขาเรียกอะไรอะตัวนี้ ผมไม่รู้จักอะผมเรียกตัวปิดหัวโช้คแล้วกัน นี่ก็ถอดสปริงออกมาได้เลย สังเกตนะครับ สปริงขด มันจะ อ่าเขาเรียกอะไร มันจะเรียวเล็กๆเล็กๆลงมาด้านนี้ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนปลายมันจะขนาดความโตเท่าๆกันยาวเลย แล้วทางเนี้ยมันจะเรียวเล็กๆ มันจะอยู่ด้านล่าง ต้องสังเกตไว้นะครับ โอเค วิธีถอดโช้คหัวโช้คประมาณนี้ เดี๋ยวเราเทน้ำมันออกเลย ให้ตายเพื่อนๆ ไม่มีน้ำมันสักหยดเลย โอ้โห มีอยู่หน่อยนึง เหนียวมาก มันรั่วเป็นระยะเวลานานครับ โอเค เทออกได้เลยครับ โอ้มีอยู่สักประมาณฝากระทิงแดงหนึ่ง เหนียวมาก ดำ เหนียว เทนี่ออก เดี๋ยวระหว่าง แล้วก็อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยครับ อีกข้างนึงก็จับเหมือนกันเลย
ในการถอดหรือประกอบโช้คนั้น มันจะเหมือนกันครับทั้งข้างซ้ายและข้างขวา ถ้าขั้นตอนไหนผมทำข้าง ไปข้างหนึ่งไปให้เพื่อนๆชมแล้วอีกข้างหนึ่งผมจะ ไปไวๆเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาครับ
อันนี้หลังจากที่เราเทน้ำมันออกหมด มันจะมีน็อตอยู่ตูดโช้คตัวหนึ่งนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมหกมิล ต้องยิงออกครับ ตอกให้มันรู้ตัวก่อน ไม่แน่ใจว่ามันมีน้ำยาล็อกเกลียวมันด้วยหรือเปล่า โช้คเดิมโรงงาน โอเค ออกสวย ออกแล้ว มันจะมีแหวนอยู่ตัวนึงครับ เป็นแหวนทองแดง อยู่ในกระเป๋า ระวังหายนะครับ แหวนตัวนี้ ถ้าแหวนตัวนี้หายน้ำมันโช้คอาจจะรั่วอีกได้ คราวนี้จะเป็นลูกสูบโช้คออกมาแล้ว ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ โอเค ถอดแกนออกมาได้แล้วครับ แบบนี้เลย กล้องเห็นไหม น่าจะไม่โฟกัส ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยครับ เอาอุปกรณ์ที่รื้อออกเนาะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาประกอบให้ชมนะครับ เมื่อกี้ผมลืมถอดซีลครับเดี๋ยวถอดซีลแป๊บนึง เอาไปล้างเรียบร้อยแล้วแต่ลืมถอดซีล อันนี้ถอดซีลกันฝุ่นออกเลยครับ ใช้ไขควงงัดก็ได้ แต่รู้สึกว่าจะออกยากนิดนึง ออกครับ จะมีซีลกันฝุ่นหนึ่งตัว แล้วก็อันนี้คือซีลน้ำมันนะครับ นี่ซีลน้ำมัน ซีลน้ำมันจะมีคลิปล็อกอยู่ตัวหนึ่ง นี่นะครับซีลน้ำมันเขาจะมีคลิปล็อกอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดู อ่านี่นี่ นี่ครับนี่ อันนี้คือคลิปล็อกซีลน้ำมันเนาะ แล้วก็ใช้ไขควงงัดออก ใช้เหล็กแหลมหรือไขควงตัวบางๆก็ได้งัด งัดระวังนิดนึงระวังมันจะดีดหาย เอ๊ะนี่ออกมาแล้ว แล้วก็ งัดได้เลย ค่อยๆงัดนะครับเดี๋ยว ปากกระบอกโชคมันจะร้าวแตก เป็นคราบฝุ่นคราบตะกันเต็มเลย ปล่อยให้โชคมันรั่วมาหลายปีครับ ใช้เหล็กงัดยาก เพื่อนๆคนไหนมีวิธีงัดซีล ที่ง่ายๆ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ อืมออกแล้วออกแล้ว เอาไปสักไกลเลย ออกมาแล้วนี่ อันนี้คือสภาพของมันเนาะ เห็นไหม คือเย็นมากอะ โอ้โห นี่ครับเดี๋ยวอีกอันนึงก็ทำเช่นเดียวกันครับอีกข้างก็ทำเหมือนกันเลย สภาพเบ้า เดี๋ยวต้องไปล้างอีกรอบหนึ่ง เหมือนกันเลยครับทำเหมือนกัน เฮ้ยหลุดแล้วดูสภาพ โอเคครับเดี๋ยวผมไปล้างกระบอกอีกรอบนึงก่อน โอเคครับตอนนี้ อุปกรณ์เราก็สะอาดเรียบร้อยแล้ว พร้อมประกอบ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับผม สะดุดเลย นะครับก็เอาชุดสูบ ใส่กับสปริงก่อน แล้วก็หย่อนเข้าไปได้เลย ปึ๊บ ให้มันทะลุออกมาแบบนี้นะครับ อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวเราใส่ซีล กันน้ำมันก่อน นี่อันนี้ซีลใหม่ ฟิตเปี้ย เอ๊ะ สังเกตนะครับซีลมันจะมีร่องลึก กับร่องตื้น เอาร่องลึกเข้าไปข้างในนะครับใช้ร่องลึกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใช้ ซีลตัวเดิมของมันนี่แหละครับ ใช้ซีลตัวเดิมของมันนี่แหละตีเข้าไป เช็ด แล้วก็ใช้ซีลตัวเดิมของมันนี่แหละครับเพื่อป้องกันความเสียหายตอนเคาะ ค้อนค้อนอยู่ไหน น่าจะได้ โอเคครับนี่ก็ลงไปถึงร่องป่าเรียบร้อยละ อ้อมละ อันนี้ก็ใส่กิ๊บล็อกครับ มือดันเข้าไปได้เลย ใส่เรียบร้อยแล้ว จะออกมาประมาณนี้ ตอนนี้เราก็เอาแกนโชคใส่เข้าไปได้เลยครับ เราก็เอาสปริง ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็กดมันลง เพื่อที่เราจะ ใส่น็อต อย่าลืมแหวน ทองแดงนะครับแหวนทองแดงใส่เข้าไปก่อน ถ้าไม่ใส่แหวนน้ำมันอาจจะรั่วมุมนี้ได้ครับ ใส่ลงไปลากเข้าไป โอเค อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยครับ วิธีเติมน้ำมันโชคของผมผมไม่ได้ตวงอะไรมากนะครับ ผมจะใช้วิธี กดแกนโชคลงไปให้สุด เนาะ แล้วก็เติมน้ำมันให้พอดีกับ ตัวแกนเลย เดี๋ยวขอแกะน้ำมันแป๊บนึง ทำไมน้ำมันขวดนี้มันมาไม่เต็ม เออเออเออจะพอไหมเนี่ย เนี่ยครับ มันจะปิ่มๆพอดี แล้วก็ดึงขึ้นได้เลย ปึ๊บ โอเค เราดึงขึ้นเสร็จแล้วก็ใส่ตัว อุด แกนโช้คไปเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนตอนถอดเลยตอนอุด จับแค่เฉพาะช่วงบนนี้นะครับอย่ามาจับตรงนี้นะตรงล็อกอะ สอดเข้าไปครับ ปึ๊บ นี่กดเข้าไปแล้วก็ คลิปล็อกใส่เข้าไปนะครับ โอเคนี่ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วปล่อย โอเคเด้งขึ้นมาแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ นี่ โอเค ใส่ซีลกันฝุ่น ครับเพียงเท่านี้ก็เป็นอันว่า เปลี่ยนซีลโช้คเปลี่ยนน้ำมันโช้คเรียบร้อยแล้ว ก็ จะมีประมาณเท่านี้ครับ อีกข้างนึงก็เหมือนกันเลยครับนี่ กดแกนโช้คลงไปให้สุดแล้วก็เติมน้ำมันให้พอดีกับแกนโช้คครับ มันจะได้ค่า standard โรงงานพอดี นี่ เป๊ะแล้วโอเค โอเค แข็งขึ้นมาแล้ว โอเคครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยในการเปลี่ยน น้ำมันโช้คเนาะ เปลี่ยนน้ำมันโช้ค เปลี่ยนซีลโช้ค ทำไม่ยากครับ ถ้าเพื่อนๆพอรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ทริคเล็กๆน้อยๆก็สามารถเปลี่ยนเองได้ครับ ใช้เครื่องมือไม่เยอะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีบล็อก ยิงน็อตตูด โช้คตัวนี้เนาะ ก็ใช้ หกเหลี่ยมก็ได้ครับ หกเหลี่ยมธรรมดาไปใจ L เบอร์ไอ้หกมิลธรรมดาก็ได้ แต่ก็จะออกยากนิดนึง ต้องใช้แรงนิดนึง แค่นั้นเอง โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับ การติดตามรับชม โอเค ขอบคุณมากครับ ครับ before after อันนี้ สีลอกไปเลย น้ำมันโช้คมัน กัด มานาน เนาะ จากการใช้งานที่ไม่ได้บำรุงรักษา ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ แค่เป็นสีมันลอกไปเฉยๆครับ